สวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกเร็วนะครับเรื่องสมุนไพรนะครับสมุนไพรพื้นบ้านนะครับทันนี้คือต้นกระพังโหมนะครับต้นกระพังโหมหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งตามพื้นบ้านก็คือตดหมานะครับ ตดหมูตดหมานะครับต้นตดหมูตดหมาจะเรียกตามชื่อกลางๆก็คือต้นกับพังโหมนะครับมีขึ้นอยู่ตามทั่วไปนะครับอย่ามองข้ามนะครับต้นกระพังโหมนี้มีสรรพคุณทั้งด้านยานะครับมีสรรพคุณทั้งด้านยานะครับ สรรพคุณอย่างไรหรือคือสรรพคุณของต้นตดหมาหรือกับพังโหมนี้นะครับก็มีสรรพคุณทางด้านยาก็คือนะครับเพิ่มพลังวังชานะครับให้แข็งแรงนะครับมีเลี้ยวมีแรงนะครับต้นกับพังโหมนะครับเ <c oughs> หมาะสำหรับ พวกที่ใช้แรงงานมากๆับนะครับ,นะรบมีเลี้ยวมีแรงนะรมีกำลังวังชานะครับต้อกระพังโหมนะครับแล้วก็จะมีสัปปรพคุณอีกคือรถไขมันเร็วนะครับรถไขมันเร็วรถไขมันเรวนะครับคนไหนที่มีไขมันเยอะออมีไขมันไม่ดีมาก ถ้ารับประทานต้นกับพังโหมหรือต้นหมานี้เข้าไปนะครับไขมันเลวก็จะหายเป็นปกตินะครับไขมันเลวก็จะหายเป็นปกติสร้างไขมันดีขึ้นมาทดแทนนะครับสร้างไขมันดีขึ้นมาทดแทนอันนี้สรรพคุณของต้นตดหมานะครับหรือกระพังโหมนะครับอันนี้ต้นอ่อนนะครับต้นอ่อน ผมชอบเอามารับประทานด้วยการเด็ดใบมารับประทานนิ่งกับน้ำเพกนะครับวันละสีหยอดนะครับยอดอ่อนหรือใบสีห้ใบของสีห้ใบนะครับรับประทานได้ดีมากนะครับรับประทานง่ายนะครับ <c oughs> แล้วก็จะมีสัปรุณทางด้านเอารถ แคลเซียมคาร,รือลนนรลดความดันนะครับลดความดันนะครับลดน้ําตาลในเลือดนะครับในสบคุณของต้นกอพังโหนมนะครับสบคุณของต้นกอพังหโหนมยอดอ่อนน,ะน่าก,กินมาก <c oughs> สบคุณ ของต้นเราตังงอมหรือตดหมาก็แก้ลดความดันนะครับลดเบาหวานนะครับลดเบาหวานในเลือดลดน้ำตาลในเลือดนะครับลดไขมันเลวนะครับสร้างไขมันดีขึ้นมานะครับสร้างพละกําลังวังชาให้เลี่ยมีเลี้ยวมีแรงให้มีเลี้ยวมีแรงนะครับ สำหมาการรับประทานก็อย่างง่ายๆก็ทําความสะอาดล้างดีๆแล้วก็เอามารับปทานกับน้ําพริกนะครับน้ําพริกเอามารับปทานกับน้ําพริกนะครับเอามารับประทานกับน้ําพริกข้งละข้งละหกเกตใบนะครับหกเกตใบนะครับข้างละหกเกตใบนะครับหกเกตยอดนะครับ หรือเยอะๆมีเยอะๆก็นำตัดมาตัดแล้วก็ตากแห้งนะครับตากแห้งแล้วก็เอามาต้มชงเป็นชารับประทานนะครับสรรคุณดีมากนะครับสรรคุณดีมากครับครับสำหรับคลิปนี้ขอพูดไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ